สวัสดีทุกคนครับ หมีทำได้ครับวันนี้เราเจอกันในเครื่อง iphone 8 นะครับอาการเปลี่ยนสายแพร ตูดชาร์จนะครับก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนเนี่ยเราจะไม่แกะเครื่องไม่แกะแบตนะทุกคนแต่เราจะอธิบายกันก่อนว่า แพรชาร์จเนี่ยมันควบคุมอะไรบ้างครับ เนี่ยมาดูกันช้าๆชัดๆนะครับแพรชาร์จเนี่ยองค์ประกอบของมันก็คือ 1 การชาร์จครับ 2 ไมค์ครับ 3 มอเตอร์สั่นครับ 4 เสียงเรียกเข้าครับแล้วก็ 5 ระบบสัญญาณครับ นะครับ ใน 5 อย่างนี้ที่เราคุยกันมาเนี่ย หากมีจุดใดจุดหนึ่งเสียแน่นอนครับ แพรตูดชาร์จ ก็เป็น หนึ่งในนั้นนะครับที่เราต้องเล็งเป้า นะครับ หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนครับ แต่ กลัวว่ามันยากนะครับต้องแกะนู่นแกะนี่แกะนั่น มาดูอีกหนึ่งทางเลือกครับ ว่าเราจะต้องแกะทั้งหมดจริงหรือไม่นะครับมาดูอีกหนึ่งทางเลือกนะครับขอให้คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน ลำดับแรกครับสิ่งที่เราต้องเอาออกครับก็คือถาดซิมครับเอาออกไปเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการงัดขึ้นมา หลังจาก เอาถาดซิมออกนะครับมันจะมีเดือยนะทุกคนนี่ดูเดือยตรงนี้ก่อนนะครับไปทีละขั้นตอนช้าๆเดือยเห็นไหมครับหากเราไม่ผลักเดือยนี้เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะแกะไม่ได้นะทุกคนเราจะทำไม่ได้เราผลักเข้าไปแบบนี้ครับเดือยก็จะหายไป นะครับ หลังจากนั้นให้เราถอดซ็อกเก็ตตรงนี้ครับ ถอดซ็อกเก็ตตรงนี้ทั้งหมดนะครับถอดออกมาเลย แบตเตอรี่นะครับ น็อตตัวนี้ด้วยนะครับรวมถึงน็อตตัวนี้ด้วยนะครับแกะออกเลยครับแยกไว้เลย นะครับ แยกออกมาเลย หลังจากนั้นครับให้เราทำการแกะนะครับแกะน็อตชุดล่างนะครับคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับผมอยากจะทำให้แบบช้าๆเผื่อใครต้องการจะเปลี่ยนนะครับเราสามารถเปลี่ยนตามได้เลย นะครับทุกคน หัวใจหลักของมันก็คือระบบการแยกน็อตครับ ผมก็จะจับ เริ่มรื้อน็อตนะครับ เริ่มรื้อน็อตแยกนะครับ ไปเป็นชุดครับ แยกมันอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่ไป นะครับเดี๋ยวขอปรับพื้นที่แป๊บหนึ่งนะครับมันนูน โอเค หลังจากนั้นครับตรงนี้เป็นน็อต3แฉก นะครับตรงนี้จะเป็นน็อต3แฉกนะครับ1ตัว นะครับ แล้วก็แยกออกมา สังเกตการเรียงน็อตของผมนะครับ ผมก็จะไปตีคู่ไปแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาตัวนี้ครับมาไว้ตรงนี้ นะครับขั้นตอนต่อไปให้เราดีดอันนี้ออกมาก่อนครับ นี่ดีดอันนี้ออกมาก่อนนะ เสาอากาศนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราแกะ อันนี้ครับนี่เห็นไหมครับอันนี้มันจะอยู่ใต้นะทุกคนเราสามารถ รื้อบอร์ดนะครับรื้อบอร์ดเคลียร์บอร์ดดันขึ้นมาได้นิดนึงนะทุกคนนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหม หากเราไม่ปลดล็อกเมนบอร์ดนะครับตรงนี้เราจะเอาออกไม่ได้ นะ ทุกคนนี่ผมก็จะถอยหลัง เดี๋ยวขั้นตอนตัดไปแล้วกันแกะน็อตให้หมดก่อน หลังจากนั้นเรามาต่อมอเตอร์สั่นครับมอเตอร์สั่นแยกไปนะครับ ตรงนี้ครับก็แยกไป ตีคู่กันไปเลยครับ แกะโซนไหนแยกโซนนั้นครับ รูชาร์จครับ รูชาร์จครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มีน็อตอีกหนึ่งตัวครับ นะครับแยกออกไปเลย หลังจากนั้นครับให้เราทำการ รื้อนะครับชุด นี้ออกมาก่อนนะทุกคน ชุด อะไรวะ เขาเรียกว่าชุด ลำโพงนะครับนี่ รื้อชุดลำโพงออกมาก่อน นะครับลำดับแรกนะครับ หากเอาชุดลำโพงออกไม่ได้ทุกคน นะครับเราก็ไปต่อไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนเลย นะ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแพร อะไรว่าแพรเสาสัญญาณ นะครับหลังจากนั้นเราก็แกะครับ หลายๆคนสงสัยเอ๊ะมันจะได้จริงหรือเรามาดูนะครับไม่มีอะไรที่ ยากเกินไปกว่ามือมนุษย์เลยครับ เห็นไหมครับ มันก็หลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นครับให้เราแยก นะครับแพร มอเตอร์ซันนะครับ ออกมาเลย นะทุกคน ไปช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะ นี่มันก็จะหลุดออก นะครับหลังจากนั้น มันก็จะเหลือแค่ชุดสายแพร นะครับชุดสายแพรตรงนี้ทุกคนงัดออกมาเลยครับ ใครที่ ชอบใช้ความรุนแรงนะครับได้ใช้แน่นอนครับ แต่ถ้าจะเอาให้สวยนะครับก็ต้องหยอดน้ำนะ หยอดน้ำลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะติดนะครับทุกคนดึงให้ดีนะ หลังจากนั้นครับให้เราใช้เหล็กแหลมๆนี่นะครับไอ้เหล็กแบนๆนี่นะครับสอดลงไปใต้สายแพรครับ สอดลงไปเลย นะครับสอดลงไป มันก็จะหลุดนะทุกคน นี่ โยกนิดนึงนะครับเขาก็จะหลุดออกมานะครับลำดับถัดไปครับวิธีการใส่นะทุกคน วิธีการใส่คืนเนี่ยทุกคน ลอกสติกเกอร์ออกให้หมดนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เราจะไปได้หรือไปไม่ได้นะทุกคน สติกเกอร์ตรงนี้ มันค่อนข้างจะเหนียวนะ ยิ่งสายแพรเก่าๆที่เขาเก็บไว้นานๆนะทุกคนโคตรเหนียวเลย นะครับเนี่ย ใส่ลงไป ถอดมาถอดได้หมดทุกคนถอดได้ทุกชิ้นส่วนครับ โอเคทุกคน หลังจากนั้นครับให้เราเริ่มพับ แพรตรงนี้อยู่ในลักษณะนี้นะทุกคน นี่ นะครับหลังจากนั้นเราก็ เด้งบอร์ดขึ้นมานะครับหรือหาอะไรงัดนะครับหรือใครไม่พอใจนะครับ ให้เรามาแกะน็อตตัวนี้ออกนะครับ เผื่อบางคนติดขัดนะทุกคน ยกไม่ได้เอามาแกะน็อตตรงนี้คลายตั้งไว้ก็ได้นะทุกคนหรือใครจะแกะก็ได้นะครับ ผมจะเลือกแกะเลยแล้วกัน เผื่อทุกคนบอกไอ้นี่แม่งเอาไม่ออกเว้ย อะไรประมาณนี้เอาแกะน็อตออกมา โอเค หลังจากนั้นเรายกเมนบอร์ดครับนี่ยกเมนบอร์ดหาอะไร มาเสียบไว้นะครับหาอะไรมาเสียบไว้นะไม่ต้องงัดจนมันเด้งเยอะนะทุกคน นี่หาอะไรมาเสียบไว้ประมาณนี้ นะครับบอร์ดมันจะยกได้อยู่ประมาณนี้นะทุกคน หลังจากนั้นให้เราเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไป นะครับ หลังจากที่เราเสียบเข้าไปเสร็จนะครับปล่อยครับ ในขั้นตอนนี้นะครับให้เราทำการ กดนะครับนี่ ให้เราทำการกดซ้อมไว้ก่อนนะซ้อมไว้ก่อนก็คือกด สายแพร ตูดชาร์จ นะครับแล้วก็ล็อกตรงนี้ตั้งไว้เลยครับ ล็อกก็คือการทิ่มเงี้ยงเข้าไป ให้เงี้ยงมันล็อกเมนบอร์ดอยู่ในสถานะ เดิมนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราทำการเริ่ม นะครับใส่ ตูดชาร์จครับ ไม่ต้องรีบครับ กดไปทีละนิดทีละนิดครับทุกคน ให้เราดูตูดชาร์จตรงไม่ตรงนะครับโดยการ เอาสายชาร์จนะครับมาเสียบ นี่หากมันแน่นแสดงว่ามันยังไม่ตรงนะทุกคนเราก็ต้องกดให้มันลง นะครับหากมันไม่ลงกดใหม่ครับกดอยู่นั่นเลยทุกคนนี่ แพรตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะทุกคนเห็นไหมนี่แพรตรงนี้เราสามารถเลื่อนได้นะครับเลื่อนหัวเลื่อนท้ายเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้เลย นะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วมันไม่ยากแล้วนะทุกคน ก็แค่ใส่ให้มันตรง นะครับ ใส่ให้มันตรง นะ ล็อกรูให้เรียบร้อย นะครับไม่ดูให้ดี นะครับมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มี โซโล่เลยครับนี่ลงแล้วครับ ขันน็อตครับน็อตที่เราเตรียมไว้ก็เริ่มทยอยขันได้แล้วครับ เราขันผิดนะทุกคน น็อตผิด นี่ครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราทำการขันน็อตนะครับ2ตัว นะ คู่นี้ ใส่เข้าไป นะครับรูนี้ด้วยหากไม่ตรงเราสามารถเลื่อนได้นะทุกคน มาถึงตรงนี้ครับยังไงก็จบงานสูงครับ ขันน็อตเสร็จปุ๊บนะครับไม่ ผลักเข้าไปมันจะมีเงี้ยงของมันนะครับ เสร็จปุ๊บเราจะประกอบอะไรต่อนะครับนึกดูดีๆช้าๆชัดๆครับ จำได้ไหมครับตรงนี้ก่อนครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน หลังจากนั้นครับ ขันน็อตครับ ไปช้าๆครับไม่ต้องรีบนะครับการทำแบบนี้ไม่มีความจำเป็นต้องรีบแล้วก็ไม่รู้จะรีบไปไหนด้วยนะครับ ค่อยๆยับน็อตไปทีละตัว หลงน็อตไม่เป็นไรครับอย่าหลงยาเสพติดก็พอครับ โอเคทุกคนหลังจากเรามา ถึงตอนนี้นะครับเราก็ทำการขันครับทุกคนไม่ใช่ไก่นะครับ แต่เราก็จะขันครับทุกคน ตรงนี้นะครับหากใครไม่เคยทำก็ทำยากหน่อยนะทุกคนนะ อ้าวน็อตหายเลย บ้าแล้วทุกคนโอเคตรงนี้เราข้ามไปก่อนนะครับน็อตกระเด็นหายไปแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหตรงนี้ขันยากครับมาตรงนี้ก่อน เรามาตรงนี้ต่อครับทุกคน ใส่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ใส่ผิดครับ โอเคทุกคนหลังจากนั้นครับเราก็ทำการ ใส่ตัวนี้ทุกคน นะครับแป๊บหนึ่งนะ นี่แพรตัวนี้นะครับแพรตัวเล็กนี่เล็กจิ๋วนี่เราต้องเอามาจาก ตัวเมนบอร์ดนะครับ ไม่งั้นมันไม่มีเงี้ยงให้ใส่นะทุกคนนี่ใส่ลงไป ใส่ค่อนข้างจะยากนิดนึงตัวนี้นะครับ ต้องใช้ความสามารถค่อนข้างสูงนะทุกคนนี่ดูเงี้ยงตรงนี้นะ นี่ทุกคน ใส่แบบนี้ นะครับ โอ้ย เหนื่อยทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวนี้ครับ ใส่นี้เข้าไปก่อนทุกคนทีนี้เลยครับคลายครับเราต้องคลาย นะครับเราต้องคลายแล้วทุกคนนี่สอดเข้าไป ฟับเข้าไปนี่ดูนะครับดูนะวิธีการงัดแงะ นี่ ดูนะครับ กดเข้าไปเสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยลงล็อกปล็อกเลย นะครับหลังจากนั้น ใส่ถาดซิมเลยครับ กันเราลืมใส่ถาดซิมเสร็จปุ๊บขันน็อตครับ นะครับขันน็อต ให้เสร็จแค่นี้ก็จบงานแล้วทุกคนเห็นไหมครับ มันไม่ได้ยากเลย นี่ ใส่สายแพรลงไป มันต้องดังแก๊กนะทุกคนหากไม่ดังแก๊กนี่ยุ่งนะ แก๊ก ตรงนี้แก๊กแก๊ก ตรงนี้แก๊กนะครับเสร็จครับที่เหลือก็ ขันน็อต นะครับ มาดูนะครับขันน็อตครับ เริ่มทยอยใส่น็อตไปทีละตัว2ตัวอันไหนที่เรา มันกระเด็นหายเดี๋ยวเราก็จับใส่ครับ ยากนิดนึงนะครับทุกคน ไม่ต้องกลัวครับหากเราใส่ตรงตำแหน่งแล้วนะครับน็อตที่เหลือเราจะรู้เองครับว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ โอเคตรงนี้ก็น็อตตรงนี้ โอเคหลังจากนั้นก็เหลือนี่ครับเสร็จแล้วประกอบนะครับสันน็อตขันน็อตตัวนี้นะ ขันน็อตตัวนี้กลับไปที่เดิมนะครับมา ที่เหลือก็เสร็จแล้ว นะครับประมาณนี้เลยไม่มีอะไรยากใช่ไหมทุกคนเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งแกะบอร์ดอยู่นะครับบอร์ดก็ไม่ช้ำด้วยนะ โอเค เหลือตรงนี้ครับตรงนี้เราก็ใส่ง่ายๆนะทุกคนมันก็เป็น ล็อกของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่านั่นเลย ของใหม่เนี่ย ยังไงมันก็ใส่ยากนะทุกคนของใหม่มันไม่ค่อยลงรูนะ ยัดไอ้ตายยังไงมันก็ไม่ลงนะถึงเวลา จะไม่ใส่ก็ไม่ได้นะทุกคน โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับสมบูรณ์แบบ นะครับที่เหลือแล้วก็เนี่ยประกอบ ตามปกตินะครับขันน็อตลงไป น็อตอยู่ยังไงก็ขันอย่างนั้นนะครับ นี่ จบนะครับ เปลี่ยนง่ายๆ ปิดจอจบเลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ